อันนี้ก็คือด่างฟลอริดานะครับผม ด่างฟลอริดาครับเพิ่งทำเมื่อวานนี้ก็เพิ่งทำ ที่กั้นเขาที่คอกกั้นนะครับผมเนี่ยครับเห็นไหมสวยไหมครับนี่ครับผมนี่ ครับ นี่ครับผม นี่ทำที่กั้นเมื่อวานนี้ครับผม นี่ที่กั้นเขา เพื่อไม่ให้เขาล้มนะครับผมมันจะได้ไม่โยกไม่สั่นไม่คลอนนะครับผม ตอนนี้เทียบดูนะครับ ว่าเขาสูงกว่าผมหรือเปล่าตอนนี้ผมสูง175นะครับผมมาดูว่าเขาสูงกว่าผมขนาดไหนครับผม ตรงนี้ครับผม นี่ครับ ผมสูง175ครับผมตอนนี้เขาประมาณสัก200กว่าแล้วครับผม ดูนะครับเป็นไงครับ ด่างฟลอริดาครับผมนี่ เพิ่งทำคอกเมื่อวานนี้ไว้กันลมกันอะไรเขาครับผมเนี่ย รับประกันได้เลย นี่ทำอย่างนี้มาตรฐานนะครับผม สวยงามครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับผมว่าแดงอินโดกระด่างฟลอริดาโตไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าหน่อยังไม่โผล่เลยครับผมดูครับไม่โผล่สักต้นเลยยังไม่โผล่เลย ยังไม่มีหน่อให้เราเห็นเลย
หายาก
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผม ดูนะ ใครยังสนใจต้นนี้อยู่ก็25 ล้านแล้วครับตรงนี้เขาก็สูงกว่าผมแล้วครับ ตัวผมเองก็20 ล้านครับผมนี่ล้านหนึ่งแล้วครับ <laughs> อันนี้ครับผมเนี่ย โอเคครับยังสวยงามอยู่นะครับผม